เฮ้ยยังยังยังโอ้ย เอ้โอ้พระเอกเซอร์ไพรส์แบบ สุดยอดเลย หอมเลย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 
เบิ่งไปยิ้มไปเนาะพี่น้องเนาะเห็นภาพบรรยากาศความอบอุ่นหลังเวทีนะครับบ่ได้มีความสุขแต่ครอบครัวอีหลาอุ๋งอิ๋งครอบครัวพ่อเอกแม่หน่อยเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ได้เบิ่งได้เห็นคลิปนี้ ผมเชื่อนะครับสุดใจเลยครับว่าทุกคนมีความสุขพี่น้องครับเอากลับสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามชมเข้ามาติดตามเบิ่งในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มนะครับพี่น้องครับจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเช่นเดิมเนาะบ่ว่าสิเป็นการกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปพี่น้องครับมื้อคืนนี้มื้อสันวันดีอีกมื้อหนึ่งรวมไปถึงวันนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับขอประชาสัมพันธ์ก่อนจะเข้าเรื่องเข้าเล่านะครับ วันนี้นะครับเป็นวันบวงสรวง หนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับที่วัดบางปิ้งเริ่มเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะพี่น้องนะ เข้าไปชมทั้งไลฟ์สดนะครับของเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้หรือ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้พี่น้องเนอะโดยการถ่ายทำของนะครับพี่น้องครับทีมผู้บ่าวบ่าวผู้ไทยนั่นเองนะครับพี่น้องครับเพิ่นเปิดให้ชมฟรีทั่วโลกมื้อนี้เป็นมื้อประวัติศาสตร์ของนะครับวงการหมอลำของเฮานะครับ กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อมีการบวงสรวงเกิดขึ้นวันนี้นะพี่น้องนะอย่าลืมเข้าไปติดตามชมนะครับเอามาเข้าเรื่องเข้าเล่าเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมาเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดเห็นก็ต้องยิ้มตามนะครับวินาทีที่พ่อเอกเซอร์ไพรส์ แม่หน่อยนั่นเองพี่น้องครับไปเบิ่งกันก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นคลิป ผมต้องขออนุญาตทางด้านเสียนนท์นะครับ นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนเพื่อให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งนะครับพี่น้องครับรวมไปถึงนะครับวินาทีที่อุ๋งอิ๋งแซว พ่อเอกครับพี่น้องครับเรื่องอีหยังนะหรือพี่น้องไปครับไปเบิ่งครับ
Happy birthday เอาพ่อเอกไว้พรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอกไว้พรก่อน
ขอให้ ร่ำร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
น่ารักจัง เฮ้ยยังยังยังโอ้ย เอ้โอ้พระเอกเซอร์ไพรส์แบบ สุดยอดเลย หอมเลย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 โอ้ยไปแล้วมัน
ไปแล้วไปไว้แค่ แกะเลยแกะเลย
ครับ อ่าอันนี้ของขวัญเล็กๆน้อยๆจากแม่บีนะครับ ครับ
ของขวัญจาก
ให้แม่หน่อยสุขภาพแข็งแรง
พี่น้อง
ย้ำคือสุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลายๆเฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับ เออ เออ ตัวจำนำ นี่ตัวจำนำพ่อม เนี่ย อันนั้นปีนปีนยังอ่ะ เอ้ยสุดยอดเลยพ่อเอกแม่ เสื้อไผ่เมียแม่
มาใจให้ตาแม่ไปใส่ละ
เอ อ
มาใจให้ตาแม่มาตาแม่
ไปแล้ว ไปแล้วผู้ใดไปแล้วอยู่ไกลๆผู้ใด
ไปรักนี่ยิ้มปุยปุยอยู่ไหนพวกเนี่ย เออ
มาใจให้แม่
เออน่ะยิ้มปุยปุยเลยผู้บ่าวซื้อให้อ่ะ
เฮ้ยไปซื้อใส่มาตอนไหนเนาะไปแล้วไปแล้วซื้อใส่แม่ตอนไหน
เป็นยังไงนะครับได้เบิ่งได้เห็นแล้วบางส่วนบางตอนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งไปก็ยิ้มไปนะครับ บ่ได้จะมีเกิดขึ้นง่ายๆนะแบบนี้ผมเชื่อนะครับว่าตั้งแต่ แม่หน่อยกับพ่อเอกนะครับได้อยู่ร่วมกันแต่งงานกันมานี่ครับ น้อยครั้งมากครับที่จะมีบรรยากาศแบบนี้นะครับเฮาเพิ่งจะมาเห็นภาพแบบนี้ ภาพความอบอุ่นภาพความสุขแบบนี้นะครับหลังจากที่อุ๋งอิ๋งเขามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับตั้งแต่อีหลาอุ๋งอิ๋งเขามานะครับ ทุกคนนะครับมีความสุขไปนำกันอันใดที่บ่เคยเกิดขึ้นที่บ่เคยมีก็ได้มีก็ได้เห็นแม่นบ่พี่น้องครับแล้วดีใจนะครับพี่น้องครับอีหลาอุ๋งอิ๋งก็เข้าใจแซวเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นน้ำพักน้ำแรงของพ่อเอกนะพี่น้องนะที่ได้เซอร์ไพรส์กับแม่หน่อยในครั้งนี้นะครับเกิดจากการทำ YouTube ทำคลิปทำเพจของพ่อเอกนั่นเองนะครับนี่คือ จากน้ำพักน้ำแรงของพ่อเอกนะพี่น้องนะบ่แม่นว่าเงินอีหลาอุ๋งอิ๋งและผู้ลังคนนะครับคิดไปต่างๆนานาบอกเอาเอียงเกาะเพิ่นว่านะครับพี่น้องอย่างก็อัดยายซื้อขนมยายมันบ่แม่นจังซั่นนะครับคิดใหม่ทำใหม่นะครับพี่น้องครับเอ้าคลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับพี่น้องครับได้เห็นและชื่นใจได้เห็นและดีใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมบารมีอีหลาอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ